เสียแอล พี่แอล โอ้ คิดว่าจะไม่มาซะละ อุ้ยหล่อจริงๆเลยคันนี้นี่มันสวยเนาะ ผมว่าทรงสงวนศักดิ์ทำไมกระบะมันสวยจัง นี่อันนี้ทรงอะไรสามมิตรเหรอ ใช่ไหมไม่น่าใช่สามมิตรนะสามมิตรหรือเปล่า โอ้ใส่อะไรมาด้วยไม้ ผมว่าทรงสงวนศักดิ์อ่ะ กำลังฮิตเลยช่วงนี้สวยมาก ต้องจัดแล้ว ต้องจัดฝาข้างมีเนียมซะแล้ว โอ้เพิ่งได้4 เที่ยว5 เที่ยวเองครับไปกลับก็ประมาณ8 กิโลครับ8 กิโล อีผมโทรคุยกับพี่เกมเมื่อกี้นี้ อยากได้ขอบ19เลยไหม แกบอกว่าประมาณ10,000อ่ะน่าจะพอนะ ขอบ19เดี๋ยวต้องลองหาดูนะครับ อยากได้เลยแต่แกบอกว่าถ้าเป็นมีเนียมอ่ะ มันแพง มันต้องใส่น็อตใหม่ด้วย มีเนียม แต่ว่าถ้าเป็นกระทะเหล็กอ่ะมันจะถูกกว่า เอ้ยผมว่าเอาใส่กระทะเหล็กก่อนก็ได้นะแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นมีเนียมทีหลัง ใครเห็นกับผมบ้างว่าขอบ19ใส่ขอบ19ยางญี่ปุ่นก็ได้เพราะว่า ยางญี่ปุ่นมันหนาอยู่แล้วครับไม่ต้องไปกังวล ถ้าเราใส่ยางไทยอ่ะมันแพงด้วยแล้วก็ บางกว่าด้วยนะครับ เพราะว่ารถเรามันไม่ได้วิ่งแบบล่องอยู่แล้วไงรถเรามันวิ่งระยะ มันไม่ได้วิ่งแบบไกลอ่ะ วิ่งประมาณ10 โลอะไรประมาณนี้นะครับ ผมอยากได้เลยวะ <laughs> อยากใส่สักยางหน้าก็ของไทยยางหลังของนอกดีกว่า มันจะสวยนะครับ โอ้6น็อตก็เฟี้ยวเหมือนกันนะครับขอบ19 <laughs> 6น็อตก็เฟี้ยว ใครว่า6น็อตไม่เฟี้ยวขอบ19ไม่ใช่ เดี๋ยวพาไปชมบ่อครับบ่อคาราบาว ผมว่าบ่อนี้ก็อยู่ได้นานอยู่นะเพราะว่าดินมันขุดได้ครับ มันไม่ใช่ดินดาน วันหนึ่งได้สัก20 เที่ยวน้ำมัน 1,500 ก็โอเคแล้วครับ หรือไม่ก็22 23 เที่ยวน้ำมัน 1,500 พอได้นะเอา ตาทำไมซีอย่างนี้ล่ะตา โอ้ ใจเย็นเด้อผมแซงก่อน เสียโดมบอกว่าเอาบ่อข้างในก่อนครับบ่อข้างนอกไว้เก็บทีหลัง วิ่งแบบสบายๆหน่อยบ่อข้างนอก เอาบ่อข้างในก่อน <laughs> ช่วยๆกันก่อน <laughs> ได้อยู่นะวันหนึ่งนี่ประมาณ20ถ้าวิ่งแบบตั้งแต่7 โมงแต่วันนี้วิ่งมา8 โมงแล้วครับ มันก็โอ้ แหนบชนเลย ผมอยากเสริมแหนบข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะให้มันสูงกว่านี้หน่อยอันนี้มันรู้สึกมันเตี้ยๆข้างหลัง แต่ว่าถ้าเราใส่ขอบ19แล้วเราไม่ต้องเสริมแหนบก็ได้ เพราะว่ามันก็สูงอยู่แล้วขอบ19 6 7 8 19ห่างกันตั้ง3นี่อันนี้ก็รถบ้านกรวดเหมือนกันครับ รถพี่ธง ใช่ไหม จะใช่นะ รถช่าง คันนี้ไฟ RGB เหมือนกันนะครับ ไฟวิ่ง เครื่องเสียงเต็ม กำลังฮิตเลยครับรถไฟ <laughs> ฮิตพอๆกับสายยุ่นนะครับ ทีมงานเสียพีก็น่าจะอีกทีมงานหนึ่งก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ผมสุครับ ตอนนี้วิ่งกันอยู่ประมาณ3ทีมงานเองนะ มีทีมงานเสียนัทแล้วก็เสียโดมแล้วก็เสียพี นอกนั้นเขาก็ย้ายออกหมดแล้วครับ ไม่มีแล้ว เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ มันไม่มีบ่อแล้วดินในบ่อเก่ามันค่อนข้างที่จะแข็งด้วย โอ้ ฝุ่นดูฝุ่น กองแก้วช่วยได้ แนะนำเลย ไปอย่าลืมไปทำกันนะครับกองแก้ว อู้ดินนี้ล้วนแล้ว ว้าวว้าวว้าว โอ้ย พี่ดินนี้ทำไมมันล้วนๆอย่างนี้เนี่ย ดินอะไรอย่างนี้เนี่ย ไม่เหมือนดินทรายเลย <laughs> เหมือนดินแบบ เหมือน ดินสมอง เดี๋ยวเราพาลงไปชมกันหน่อยนะ ว่า บ่อใหญ่หรือว่าอะไรขนาดไหนนะครับ ล็อกก่อน ลงทุนดมฝุ่นเลยนะเนี่ยโอ้ บ่ออย่างใหญ่เลยครับประมาณไร่หนึ่งนะ นี่นะครับบ่อเรา ก็ น่าจะได้อีกนานอยู่ครับเพราะว่าดินมัน น้ำไม่ออก capture ก่อน ใส่ดินเยอะอยู่นะครับงานเหมา ยางฝั่งนี้ก็เริ่มไปอีกแล้วโอ้ ขึ้นรถก่อนฝุ่นมาแล้ว ฝุ่นมา ฝุ่นเต็มเลย อยากได้ขอบ19ดิ ผมว่าถ้าได้ขอบ19มันจะช่วยได้หลายอย่างนะครับทั้ง วิ่งวิ่งแบบนี้ช่วยได้แน่นอน ทั้งทางหนืดทั้งการจมมันก็จะ ดีกว่าเดิม แล้วก็สูงด้วยขอบ19แต่ช่วงนี้คนกำลังหาเยอะราคาขึ้นแน่นอนยังไงก็ขึ้นครับ ใครมีขอบ19อย่าเพิ่งปล่อยนะ เดี๋ยวอีกไม่นานราคามันขึ้นแน่นอนครับ ใส่ก็งานเหมาครับเต็มกล่อง แต่มันก็วิ่งได้นะครับมันดินมันไม่หนัก ปีด ว้าย นี่แป๊บเดียวก็ออกถนนแล้วครับไม่ไกล ก็ประมาณนี้นะครับอัปเดตบ่อคาราบาว โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าใหม่ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม